ครอบเครื่องเรืองวัวชน เอส วี ซี เจ็ดสี่เจ็ด ครับ เราอยู่กับวัวคูเอกในวันที่สิบสองนะครับนี่คือข้าวนำสับพยักนำชัย ควันใจหนองข้าวอ้อมกับเรือว่าไอ้ซ้อระพง มันต้องมีที่มาที่ไปเลยนะการตั้งชื่อซ้อระพงมัน มันยืดล้อเลย
หนอกหน้าบานหน้า
ขายโค เคดี้โฮมนะครับทุกร้องนะออกเสียงทุกกับขายโคเลดี้ เคดี้โฮม ตรงนี้มันทับกันอยู่ บ้านไหนได้กับนะ
บานหน้าบานหน้า
บ้านหน้ากับบ้านหน้ากับโขครามตรงนั้นไหม กับบ้านหน้าโขครามวัดพระวัดพระแก้วเลยนะ กับบ้านผมมาเลยครับผมก็อยู่โขครามนี่ ใจคนที่ไหนครับกูนี้กับชนกับนินนามราชสีห์เล็กกับกูชนก็ทักเดียวเราก็ไปเยี่ยมกันแล้วเลย ครับ การดับเรือท่าหมาดพร้อมข้องรางวัลถึงเป็นพัดลมจากเพชร รอบรัววัวชนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเดียวที่มอบรางวัลมาให้เรามาตอนวัวกำลังอาบน้ำพอดีนะครับ กำลังใบเนื้อใบตัวไม่ดินไม่ร่นเลยครับ ครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
ประมาณแปดปี
อายุแปดปีจนวัวนี้ว่าตี
ปวดที่ร่อง
ว่าตีสองนะครับว่าเด็กเราชนะจาก จาก ทงโพนะ จนนั่นไหมครับวันนั้น
ยี่สิบแล้ว
จนยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ก็มาจนกี่นาทีเรามาเป็นแรงใจกันนะครับ อย่าลืมนะครับนี่คือคุยกับคุย ของสนามเส้าธงในวันจันทร์ที่สิบสองนะครับชนกันหกแสนสองหมื่นบาทกับนินามราชสีห์เล็ก เราอยู่กับนินามราชสีห์เล็กนะครับ หรือว่าโจรปล้นเซียนนะครับ ข้องนองถ้าเต็มนำพลายไว้ซอยซี่ไว้หยอดนะครับหกแสนสองหมื่นบาทนะครับนี่รูปร่างหน้าตา ของ นิน ราชสีห์เล็กนะครับนินามราชสีห์เล็ก หรือว่าโจรปล้นเซียนน่ากลัวนะครับคำนี้คำว่าโจรปล้นเซียนนี่ ได้กว้างแล้วน่าวเลยแหละ <laughs> ว่าอายุกี่ปีได้ครับนะ
สี่ปีแล้ว
สี่ปีกว่านะครับถือว่ายังเป็นเยาวชนโดยสมบูรณ์แบบนะครับควันนำนมก็ยังไม่ยักที่ก็ว่าว่าที่ปีกว่านะครับจนวันนี้ว่าที่ตาได้ครับนะ
ปวดที่ร่าง
ว่าที่ซ้ำนะครับว่าแรกเราชนะจาก
อ่า บนฟ้า
บันป่าวัดซอง
เบอร์เบอร์บนฟ้า
ทำมือนะ
ครับ
จนกันนั่นไหมต่อตะเบอ
จนจะมองเรื่อง
จุ่มจนจะวงขวานะครับแบบทำมือว่าที่ซอง
จะนานามิล่า
นาบินล่าตั้งร่องว่านี่เราเป็นต่อหรือเราเป็นร่องครับนะ
เป็นต่อ
เป็นต่อตั้งร่องว่านะ ว่าสีว่าแดกกันกินกันไม่ลงนะแต่ยืนได้เป็นเจ้าโบงครับถึงว่าที่ทำก็นาทีนี้เลยนะ
นานามิล่า
นาบิลล่าว่า
ที่นาดี
ทิพนาทีถึงว่าทีที่นาทีนี้
ไม่ ว่าที่ร่ามไหน
นั่นไม่ก็มาอินนาอะไรทีนี้เลย <laughs> ว่าตีที่อะไรชนชนว่าตีที่ใช่ไหมทีนี้
นายจ้ามครับ
กันหาตี ว่าสามอ๋อครับครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเราแล่งนกกันนี้นะครับล้วนกันนี่ครับการนี้วัว ท่านแรกนะครับ นี่น้ำราชราชสีห์เล็กหรือว่าโจรปล้นเสียนนะครับ